ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ถึงตอนนี้ค่ะก็ยังวนเวียนที่จะนำสถาบันมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง ไม่เว้นแม้แต่วันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ ไปติดตามจากรายงานคุณบุรพาเล็กล้วนงามกันค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์คงไม่สามารถสลัดพ้นข้อกล่าวหาการแอบอ้างสถาบันเพื่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งเป็นวิธีการที่ขัดต่อหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและต้องอยู่เหนือการเมืองไปได้ เริ่มจากการที่โฆษกพรรคประชาธิปัตย์อยากให้รัฐบาลนำคำสอนของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาขยายผล แล้วต่อท้ายว่าขอร้องให้ทุกฝ่ายอย่าดึงสถาบันมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองอย่าดึงพระองค์มาเกี่ยวข้องกับการเมืองเพื่อการเคลื่อนไหวต่างๆประเด็นนี้เป็นการพูดเอาดีใส่ตัวของนายชวนนท์อินทรโกมารยสุตเนื่องจากพรรคการเมืองเก่าแก่เองที่เป็นผู้ถนัดในการแอบอ้างสถาบันในทางการเมืองมาโดยตลอด หลักฐานที่ชัดเจนคือกองทุนเศรษฐกิจพอเพียงของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเป็นโครงการที่ลอกเลียนแบบมาจากโครงการกองทุนหมู่บ้านของรัฐบาลทักษิณชินวัตรแต่เปลี่ยนชื่อและวิธีการบางอย่างใหม่ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องการเรียกร้องให้หยุดดึงสถาบันมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองจริงๆพรรคการเมืองสีฟ้าน่าจะไปห้ามปรามมวลชนไม่ให้เข้าร่วมชุมนุมกับพันธมิตรและองค์การพิทักษ์สยามที่มีแนวทางการอ้างอิงสถาบันทางการเมืองอย่างชัดเจน อีกกรณีคือเรื่องที่นายสิริโชคโสภาโพสต์คลิปวิดีโอบนเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของนายสิริโชค โดยสสสงขลาผู้นี้ตั้งคำเชิญชวนว่าเกิดอะไรขึ้นประชาชนโห่อะไรกัน หลังเปิดคลิปวิดีโอจึงพบว่านี่คือเสียงโห่ขณะที่ปรากฏภาพนายกรัฐมนตรีบนจอโปรเจคเตอร์ระหว่างพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาและนี่เป็นอีกกรณีของการนำสถาบันมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองโดยพรรคประชาธิปัตย์ ต่อเนื่องจากพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษายังมีข้อสังเกตว่าขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังกล่าวคำถวายพระพร เสียงกล่าวนำของนายกรัฐมนตรีว่าทรงพระเจริญ ครั้งแรกเสียงออกลำโพง ส่วนสองครั้งหลังเห็นภาพนางสาวยิ่งลักษณ์แต่ไม่มีเสียงออกลำโพง
ทรงพระเจริญ
เกี่ยวกับเรื่องของการถวายพระพรสำนักวิจัย เอ แบค โพ เผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนพบว่า ประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งกลุ่มคนที่สนับสนุนรัฐบาลกลุ่มคนที่ไม่สนับสนุนรัฐบาลและกลุ่มพลังเงียบ ต่างก็มีความสุขที่เห็นคนไทยเป็นหนึ่งเดียวกันในการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ว่าสีใดก็ตามสามารถแยกแยะความจงรักภักดีออกจากอุดมการณ์ทางการเมืองได้ ต้องการให้การเมืองเป็นเรื่องของการเมืองและไม่อยากให้นำสถาบันหลักของชาติลงมาสู่ความขัดแย้งในหมู่ประชาชน ไม่แน่ใจว่าเสียงของประชาชนจะดังถึงหูพรรคการเมืองเก่าแก่หรือไม่แต่ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาคงเป็นคำตอบได้ดีว่าเสียงส่วนใหญ่คิดเห็นอย่างไรต่อการโยงสถาบันมาสู่การเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ จึงสงสัยว่าที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องนำแต่เรื่องสถาบันมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพราะต้องคอยหาคำแก้ตัวให้รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์จากกรณีที่สั่งการให้สลายการชุมนุมจนมีผู้เสียชีวิต โดยล่าสุดนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณถูก ดี เอส ไอ แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล จากเหตุสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บูรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน